ครับเราจะมาดูวิธีการ คาลิเบรต ตัวหน้าจอเครื่องชั่งของ SYMC รุ่น BC360L กันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยวิธีการ คาลิเบรต จะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ ก็คือเป็นวิธีการ คาลิเบรต ด้วยการใช้น้ำหนักจริงขึ้นไป คาลิเบรต นะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปเราก็จะใช้วิธีนี้กันนะครับ แต่ว่าในบางลักษณะบางงานบางเวลาเนี่ยเราไม่สามารถหาน้ำหนักจริงไป คาลิเบรต ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งหน้างานไม่มีตู้น้ำหนักมาตรฐาน หรือว่าน้ำหนักที่เราทราบตัวของหรือวัสดุที่เราทราบน้ำหนักเพื่อไป คาลิเบรต เลยนะครับ เราก็จะสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้นะครับของหน้าจอ SYMC ซึ่งจะทำให้สะดวกและง่ายสำหรับผู้ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ผมทดลองดูนะครับจากตัวหน้าจอปกติแล้วเนี่ย หน้าจอปกติถ้าเกิดเราจะใช้งานเราต้องมีการ คาลิเบรต ก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ คาลิเบรต นะครับตัวนี้ตู้น้ำหนัก 1 กิโลนะฮะผมวางบน load cell นะครับ มันขึ้น 2.5 โอเค มันไม่ตรงนะฮะ แล้วก็ตัว อันนี้เป็นตู้น้ำหนัก 5 กิโลนะครับ ก็ขึ้น 12.5 ซึ่งแน่นอนตอนนี้น้ำหนักมันยังไม่ตรงนะครับ เราก็จะลองใช้วิธีการ คาลิเบรต นะครับ ด้วยตัวการกดนะครับ ด้วยการคีย์ค่าตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำหนักจริงในการ คาลิเบรต นะครับ วิธีการนะครับก็โดยการกดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ ขึ้น F1 นะครับ แล้วก็กดตัว C นะครับ ไปหาโปรแกรมหรือฟังก์ชันที่ 5 นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็กดปุ่ม C นะครับ ไปหาตัวที่ 5.6 นะครับ 5.6 นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะขึ้น PD นะครับ กดเป็น 2,000 นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะขึ้นตัว cap นะครับ cap ตัวนี้จะหมายถึงนะครับ จะหมายถึง ตัว range ของ load cell ที่ใช้งาน อันนี้คือ range ของ load cell เลยนะครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เช่นน้ำหนักตัว load cell หรือ range load cell ตัวนี้คือ load cell ขนาด 100 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ตั้งตัวนี้ไว้ที่ 100 กิโลนะครับ โดยการกดตัว T สีเขียวนะครับ เป็นการเลื่อนหลักนะครับ ตัว C เป็นการเลื่อน digit เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วพอได้แล้วก็กด Enter นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมิลลิโวลต์ per โวลต์ของตัว load cell นะครับ ซึ่งเราจะต้องทราบตัวพิกัดตัวนี้นะครับ จากสเปคของ load cell ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2 มิลลิโวลต์นะครับ เราก็ตั้งตัวนี้เป็น 2 มิลลิโวลต์ ซึ่งอาจจะเป็น 2.1 2.2 หรือว่า 1.98 เราสามารถตั้งที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 2 นะครับ เราก็กด Enter แล้วตอนนี้ก็จะเข้าโหมดของการตั้ง e-scale คือตอน calibrate zero นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีน้ำหนักอยู่บน load cell นะครับ อาจจะมีเพจอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เราจะ scale zero นะครับ เราก็กด enter นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด Zero ออกนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับ ผมเอาน้ำหนัก 1 กิโลนะครับ ขึ้นวางนะครับ ได้ 1 กิโลไปเลยนะครับ เสร็จแล้วผมเอาน้ำหนัก 5 กิโลนะครับ ขึ้นวางเหมือนกันนะครับ ก็ได้ 5 กิโลนะครับ บวกเข้าไปก็เป็น 6 กิโลนะครับ จะเห็นว่าค่าน้ำหนักที่เราคาลิเบรตด้วยวิธีนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ แล้วก็มีความเที่ยงตรงด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอ SYMC มีชิปในการอ่านค่าสเกลของ load cell เป็นแบบ Sigma Delta นะครับ ซึ่งมีความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทำ scale linear ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเราต้องดูเรื่องของโครงสร้างในกรณีที่เราไปใช้งานด้วยว่าโครงสร้างควรจะเป็นโครงสร้างที่มีความสมดุลนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาค้ำมายันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้วิธีการนี้เพื่อให้สะดวกและง่ายสำหรับผู้ใช้งานได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ